พี่ย่ากลับมาต่อลูก
งานเธอค่ะ
งานเธอค่ะ
อยู่กลางลูก
หนูก็ไม่กล้าเข้าไปหนูก็ไม่อยากให้หนู
ย่ามันร้อนไง
โอเคโอเค
อ่ะต่อมาเลยลูกต่อจากเมื่อกี้นะคะ
โอเคย่าพี่ช่วยได้พี่ช่วยหนูได้แค่นี้
ญาญ่า
พี่
ญาญ่าเป็นยังไงกับไม่รู้
โอเค
โอเคไหม แต่ว่าญาญ่าเป็นยังไงบ้างคะกับเครื่องทรงวันนี้เป็นยังไง
จริงๆถือว่าถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะอันนี้แบบที่วางที่ที่วางอะค่ะฐานมันแข็งแรงมากๆเลยรู้สึกว่าไม่หนักเลยค่ะแค่รู้สึกว่าอยากจะใส่ให้สวยแล้วก็ให้มันเป็นแบบเรียบร้อยเลยไม่กล้าขยับเยอะ
เวลาใส่ชุดไทยมันจะดูแบบขลังตลอดเลยเวลาพี่ย่าแบบจริตจะแบบโอ้ยขนลุกอะไรอย่างเงี้ย
พยายามอยู่ค่ะพี่ที่เขา brief มาว่าให้ให้แบบมีสมาธิ
แต่เพราะ
จริงๆการใส่ชุดไทยมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะมันค่อนข้างที่จะประณีตแล้วละเอียด
ค่ะก็ก็เอ่อวันนี้ทานอาหารที่แบบย่อยง่าย เพราะว่าพี่เขาแบบแบบเย็บเอวเข้าจนเหลือแบบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
ชุดนี้ใช้เวลาฟิตกี่ชั่วโมงคะพี่ย่า
เอ่อเกือบชั่วโมงค่ะ
จริงๆญาญ่าเอวเท่าไหร่ลูก
ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสาม
ต้องรัดให้ได้ยี่สิบ
เหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบแล้ว
ถือว่าชุดไทยเป็นอะไรที่แบบทำให้ผู้หญิงเราใส่แล้วสวยแน่นอน
แต่แต่พี่ย่าเป็นคนหนึ่งพี่ย่าเป็นคนหนึ่งเป็นลูกครึ่งที่มีโอกาสได้ใส่ชุดไทยบ่อยมาก
ใช่ค่ะก็ก็จริงๆชอบมากๆค่ะเป็นคนที่สะสมผ้าซิ่นด้วยค่ะก็ก็ซื้อเรื่อยๆยังรู้สึกว่าหาโอกาสที่จะใส่ได้ได้น้อยพอสมควรค่ะก็ดีใจว่าวันนี้วันนี้ได้ใส่แบบเต็มยศมากๆเลย
อย่างวันนี้อะไรอย่างวันนี้อะไรมันยากสุดเหรอสำหรับเรา
อะไรนะคะ
ชุดนี้อะไรยากสุด
เอ่อตอนที่นั่งเรือมั้งคะเพราะว่านั่งพับเพียบนานค่ะก็เท้าชานิดหน่อย
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะในการนั่งเรือใส่ชุดไทยแล้วนั่งเรือ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะที่ที่ใส่ชุดเต็มขนาดนี้ค่ะ
เวลาใส่ชุดไทยพี่แบร์ชมเหมือนนางฟ้า
เหมือนนางฟ้า
เฮ้ย
สาวไทยในวรรณคดี
ไม่นะคะ
เขาเขาเคยมีคำชมบ้างไหมพี่ย่าพี่แบร์
เขาก็ชมเรื่อยๆนะก็ก็จริงๆจริงๆพี่แบร์ชอบตอนที่ใส่ผ้าไทยอะค่ะจริงๆเราทั้งคู่ชอบใส่ผ้าไทยนะคะตอนตอนที่แบบไปเมืองนอกก็จะตัดชุดที่เป็นผ้าไทยพอสมควรค่ะ
แสดงว่าถ้าถึงวันจริงอันนี้ชุดพิธีเช้าเราก็ไม่ติด
โอ้ย
คุยกับคุยกับคุยกับแต่ว่ายังต้องรออาจารย์วีรธรรม ตกลงก่อนนะคะวันนี้วันนี้ชุดของอาจารย์วีรธรรม
อันนี้แสดงว่าจอง
ขอไว้เรียบร้อยแล้ว
ดิวต่อเนื่องเลย
แสดงว่าจองตัวอาจารย์ไปทำมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ Thank you I'm like
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ได้ออกได้ได้เกริ่นไหมคะว่าจะออกแบบ
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยเลยค่ะนี่นี่ถือว่าเป็นการขอ
ขอผ่านสื่อมวลชน
ทำไมทำไมถึงอยากจะเลือกเป็นอาจารย์เวรทำมาช่วยทำ
รู้สึกว่าอาจารย์แบบตอนที่ตอนที่เหมือนแบบทีมของเขาทุกคนนะคะเขามีความรู้เยอะมากๆเขาก็จะอธิบายแบบแบบตั้งแต่ตั้งแต่ head piece จนถึงแบบที่มาที่ไปของผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า so beautiful รู้สึกว่าแบบ like โชคดีมากๆที่ได้ใส่
แสดงว่าในอนาคตจะได้เห็นเครื่องเต็มในงานเลยหรือเปล่า
บอกอาจารย์แล้วว่าอยากใส่สีอะไรค่ะ
อ๋อ
ว่าบอกทีมอาจารย์
เออแต่แต่แต่เอวต้องยี่สิบนะลูกเอวต้องยี่สิบนะลูก
อันนี้อันนี้เป็นความ
จะบอกเขาเลยว่าเอาอีกเอาอีกรัดอีกรัดอีก
อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่ยาเลยไหมว่าแบบในวันสำคัญของเราเราอยากจะมี moment ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะหนูว่าอันอันนั้นคือเป็นหนึ่งอย่างที่แบบแบบ เอ่อ look for เอ่ออยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆมากๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็จริงๆ เป็นวัฒนธรรมที่ฝรั่งหลายคนอยากแบบบินมาเพื่อทำด้วยซ้ำค่ะ
อยาก
ก็เลยคิดว่าแบบโอ้นี่คือบ้านเกิดของเราได้ไปขอนแก่นของพี่ณเดชน์ด้วย ก็รู้สึกว่าแบบอันนี้จะเป็นแบบสิ่งที่ complete ที่สุดในชีวิตแล้ว
แล้วเครื่องเครื่องหัวต้องเต็มแบบแบบนี้ไหม
ไม่ได้หรอก
เอาจริงๆนะคะ หนูยังไม่รู้ว่าธรรมเนียมของภาคอีสานเขาเขาใส่อะไร
ใส่อะไรบ้าง
อ่าอ่าอ่า
บ้าง
อ่าแสดงว่าชุดอื่นยังไม่คิดแต่คิดชุดไทยก่อนเป็นชุดเปิด
เป็นชิป
เป็นชุดแรกเลย
ใช่ค่ะเรียบร้อย เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเรียบร้อยคิดแล้ว
โอ้ย ชุดชุดสะใภ้ขอนแก่น
อ่า
อ่า
ชื่อชุดสมัยขอนแก่น
สะใภ้ขอนแก่น
แต่แต่ตกลงแต่งมาไหนรู้ยัง
ยังไม่ได้วันค่ะ แต่รู้ว่าปีไหน
อ่าได้เดือนยัง
อุ้ย
ปีไหนคะ
ปีปีหน้าปีหน้า
หน้า
อ่า
ไม่ใช่ปีหน้าค่ะ
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยจริงเหรอ
เราก็ต้องรอนานหรือว่าปีนี้
ปีนี้
หกเก้าเหรอ
ปีปีนี้ไม่ทันไงเออปีหน้ายังไม่ทันอีกเหรอ
หกเก้าเหรอ
หกเก้ากลางปีหรือเปล่า
เหรอ
สองพันยี่สิบหก
twenty
เจ็ด
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกอ่า
ยี่สิบหก
อ๋อยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ้าวณเดชน์ยังไม่เคยพูดหรอคะ
ยัง
ยัง
อ่าค่ะ แต่แต่ที่แน่ๆมีชื่อลูกแล้ว
เออ
เออมีชื่อลูกแล้วยังไงคะ
ยาย่าอธิบายหน่อยว่ามันมันออกเสียงยังไงย่า
มันยากแค่ไหน
เข้าใจมาตลอดว่าณเดชน์พูดไป
มันมันออก
ปุ๊บ
เออ
เอาชื่อลูกออกเสียงยังไงคะ
ไม่บอกค่ะ
อ๋อ
ไม่งั้น
อัน
เป็นความลับ
inspiration การเดินถนนแล้วมันเห็นชื่อลูกมันมายังไง
เออเดิน
พี่แบร์เล่าให้ฟัง
เดินริมถนนสุขุม
บอกว่ามัน
ระหว่างเดิน
เดินริมถนนแถว
ว่าเดิน
ระหว่างเดิน
สุขุมวิท
ถนนแล้ว
อ๋อค่ะใช่
อ่ะเออ
ก็มองเห็นแล้วว่าเนี่ย inspiration
ใช่ใช่ค่ะเราเราเรากำลังเดินกันอยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนว่าจริง
เออ
ๆ มีชื่อที่อยู่ในใจมานานมากๆๆๆๆแล้ว แต่ว่ามันยากพอสมควรค่ะเหมือนแบบที่บ้านก็จะแบบอู้แน่ใจเหรอมันยาก
อืม
เออ
มันเรียก
เออ
ออกเสียงยาก
ยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ออกเสียงยาก
แล้วตอนนี้พี่แบร์
การออกเสียงมาเป็นภาษา
ภาษาอังกฤษค่ะ
ของ หรอ
แล้วมันออกเสียงยากขนาดไหนถึงขั้นพี่แบร์ต้องท่องอ่ะกลัว
ต้องท่อง
ไม่บอก
ลืมเลย อ๋อ
แล้ว
แค่
เอาขอบอกระดับความยากหน่อย
accent มันต้องขนาดไหน
เขาเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เออ
like like the letters letters ที่อยู่ในนั้นนะคะมันเหมือนมันรวมตัวกันแล้วมันต้องใช้ลิ้นเยอะอะไร
เออ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
เรากังวลไหมปัญหาคุณปู่คุณย่าเขาจะไปกันได้ไหม
แล้วลำบาก
ซ้อมกันหมดแล้วค่ะ
ซ้อมกัน
แล้วมันต้องใช้ accent accent อังกฤษหรือ accent ยังไง
เออ
ได้หมดเลยค่ะ
เออ
แต่พี่แบบ
อีกนิดนึงจะพูดแล้วเนี่ย You guys are so good
ไม่แต่พี่แบร์บอกว่าญาญ่าซีเรียสมากถ้าออก accent ไม่ถูก
ใช่ค่ะ
เออ
แต่พี่แบร์ตั้งชื่อผู้หญิงนะคะ
เออ
ตั้งชื่อผู้ชาย
อ๋อแสดงว่าการที่จะมีลูกแฝดก็ไม่ก็การที่จะมีลูกแฝดก็คือไม่ใช่เรื่องยาก
ทีละคน
ไม่เอาทีละคนเลย
ทีละคน
อ๋อ
เออ
ชื่ออะไรนะ
เอาแฝดไหม
ไม่เอา
ไม่ไม่สักพยางค์หนึ่งเหรอคนจะได้ไปนั่งคิดไง
ซึ่งชื่อดังก็พอ
เออ
ได้มานั่งเว้นกัน
เคยเคยเคยพูดแล้วค่ะ
ไม่อย่าง
หุ้ย
เคยเคยหลุดแล้วเคยหลุด
อ่า
แต่ไม่ได้ทั้งชื่อนะคะแบบ
พยางค์หนึ่ง
อ่า
แค่แค่อันแรก letter แรกกับ letter สุดท้าย
อ่
ไปพูดที่ไหน
เค
า
ลูก
ยพูดที่ไหนพี่พวกพี่ไม่เห็น
กี่พยางค์
ที่ The Standard Pop ค่ะตอนที่สัมภาษณ์
รู้เรื่องเลย ไหนลองเอาใหม่
กี่พยางค์กี่พยางค์กี่พยางค์
พยางค์ไหนเอาขอขอหน่อยอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่าสำเนียงกัน สำเนียงกันก่อน
เราเราต้องมีเริ่มต้นด้วย R ค่ะ
เพราะพวกพี่ไม่ได้ไปดูลูก
อ่า
จบด้วยจบด้วย
ชื่อไหม
จบด้วย
ต้องมีไม่บอก
จบด้วย
ชื่อชื่อชื่อมันมีความหมายไหมพี่ย่าแปลว่าอะไร ไม่มีเลยเหรอ
แม่แม่ปลาเรียกถูกไหมแม่ปลาเรียกถูกไหม
ญาญ่าลูกญาญ่าญาญ่าลูกอานี่คืออานะอา
ใช่
ดูเป็นชาวบ้านมากเลย
แล้วมีชื่อแบบให้เรียก
จริงๆจริงๆระหว่างชื่อผู้หญิงกับชื่อผู้ชายไหนยากกว่ากัน
ง่าย ชื่อพยางค์เดียวหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมีไหมชื่อสำรอง
แต่ว่าต้องถ้าหนูบอกทุกคนก็จะรู้เลยว่ามันคือชื่ออะไร
ระหว่างชื่อเรากับชื่อของพี่ณเดชน์อะผู้หญิงกับผู้ชายอันไหนยากกว่ากัน ญาญ่าลองพูดใหม่เดี๋ยวพี่ช่วยพูดว่ายากหรือง่าย
เออพี่จะได้ซ้อมบ้าง
อุ้ย
อ่านปากของฉันนะ
วินาทีต้องอ่านพี่อ่านปากได้แล้ว
ไม่ แต่พี่บอกว่า
ชื่อของพี่ที่พี่แบร์คิดได้ค่ะ
ไม่แต่ชื่อที่
ของพี่เดชของพี่ณเดชน์มาจากไหน ชื่อลูกชายไอ้ชื่อลูกชายมาจากไหน
หนูกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ค่ะ แล้วก็หันมาอ่านว่าว่าชื่อนางเอกของเรื่องชื่อว่าอะไรค่ะ
อนง
อนง
คือที่ไม่ยอมบอกว่าเดี๋ยวคนเอาไปใช้ก่อน
ไปตั้งก่อน
ไม่ค่ะ ไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาเขาแบบเขาพูดกันไหมอะก่อนที่จะ
แล้วแล้วแต่
อันนั้นจริงๆญาญ่าเคยได้ยินไหมว่ามีคนเคยใช้ชื่อนี้มาก่อน
มีไหมมีไหม
เคยสำรวจยัง
มีมีมีหนึ่งคนที่พวกเราชอบมากๆทั้งสองคน
แอบิเกล
ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อเด็ก
อ๋อเป็นนักแสดงดารา
ไม่เยอะมาก
ใช่ใช่
โอ้แป๊บนึงมีคำถามวันนี้ไม่จบเลย
หนูว่า I don't think you ย่าว่าไม่ย่าว่าเดาไม่ได้แน่นอน
แต่แต่พี่ย่าจะมีชื่อภาษาไทยไหม
ต้องมีไหมอะชื่อภาษา
ยังไม่คิด
เรียกพยางค์เดียว
ไม่ไม่อยากมีค่ะเพราะว่า
อืม
ชื่อภาษาอังกฤษก็ยากแล้ว
เดี๋ยวสับสนเหรอ
แต่ว่าเรื่องเลี้ยงลูกเราก็ถนัดเลยเพราะล่าสุดไปงานแต่งงานเพื่อนเราก็อุ้มแบบ
เออ
เงินฉับ
ไม่มีไม่หนักเลย
ก็เขาแค่หกเดือนก็เลยไม่หนัก
แต่เราอุ้มน้องเกลไหว
ไหวไหวไหว
แล้วเราอุ้มไปไงแสดงว่าเราแข็งแรงอยู่นะพี่ย่า
จริงๆหนูค่อนข้างแข็งแรงค่ะ
ช่วงนี้ซ้อมซ้อมอุ้มเด็กเลยใช่ไหมคะซ้อมรอเลยใช่ไหมคะ
แต่หนูยังยังคุยกับคุยกับพี่เดชแล้วค่ะแล้วอีกนานอีกนาน
อ่ะก็
นานหมายถึงหมายถึงการมีน้องเหรอคะ
แต่งงาน
นานคือหมายถึงการมีน้อง
ใช่ค่ะเพราะว่ากว่าจะแต่งก็อีกสองปีแล้ว
อ๋อ
อย่างนี้สรุปก็คือเราจะรอมีลูกพร้อมคิมหรือให้คิมมีก่อน
เพราะที่มีสองปีจะมีนะ
เออเราก็อีกสองปีแต่งก็มีพอดีเลยนี่
สองพันยี่สิบหกที่เราแต่งงาน
ใช่ค่ะ ปีที่แต่ง
อืม
ก็ยังไม่บอกเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้เขามีก่อนพี่ย่าแต่ชื่อติดไปโอเคแต่เขาบอกให้เขามีก่อนเขาบอกให้ให้เขามีก่อนนะ
ได้เลย
อ่า
พร้อมพร้อม support
หมากหมากบอกว่าให้ญาญ่าอั้นไว้ก่อนหมากบอกว่าให้ญาญ่าอั้นไว้ก่อน
อะไรคะ
อั้นอยู่ไม่รู้
ไม่รู้
อันนี้ก่อนให้อันไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบมี
ไม่ต้องรีบ
มีนี่คือไม่ต้อง
ไม่รีบ
อ่ะแล้วอย่างปีสองพันยี่สิบหกมองไหมคะว่าแบบช่วงไหนกลางปีต้นปีปลายปีมียัง
เดี๋ยวรอรอดูฤดูกาล
ฤดูกาล
มันต้องวางแผนงานในต่างประเทศไงมันต้องล็อก
ต่างประเทศเราไม่ต้องเตรียมอะไรมากค่ะแต่ว่าที่บ้านเรา
เตรียมที่เมือง
เตรียมเยอะกว่า
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้ว
มีมีกี่ที่ตอนนี้อ่ะที่ที่ขอนแก่นหนึ่งที่นอร์เวย์หนึ่งแล้วก็ที่กรุงเทพหนึ่ง
โอเค
ถามเรื่องถามเรื่องละครหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อ่ากำลังกำลังกำลังมา
คนทุกคนเลยนะขนาดพี่กิ๊กเรายังสู้เลยนะ
จริงๆเป็นเป็นละครที่รู้สึกว่าว่าสบายใจตอนที่เล่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามัน
ปล่อยจอยเหรอหรือว่า
ใช่ค่ะแบบไม่ได้ไม่ได้คิดก่อนทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นละครที่ค่อนข้างแบบแบบ romance ล้วนๆแบบแบบ feel good สุดๆๆๆๆก็เลยเป็นละครที่เล่นแล้วแบบรู้สึกสบายใจมากๆ แล้วออกมาแล้วดีใจมากวันนี้คนเรียกหนูว่าอนงมากกว่าญาญ่า
ปลื้มใจไหมคะปลื้มใจไหมคะ
ปลื้มใจมากๆแบบ
แล้วอนง
happy ค่ะ
อนงเป็นไอดอลลูกสะใภ้หลาย ๆ คนที่สู้กับ
ที่สู้กับแม่ผัว
ได้เก่งมาก
คืออนงเขาสู้เพื่อความสุขในอนาคตของทุกคน
แล้วถ้าเป็นญาญ่าเจอแม่ผัวอย่างเงี้ยลูก
ก็ก็จะพยายามคลี่คลายสถานการณ์ให้อนาคตอนาคตมีความสุขกันทุกคน
แต่แต่โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
แม่แก้ว
แต่โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
ก็ happy กันทุกคน
และหลายคนเป็นห่วงอนงว่าอนงเปลี่ยนนับไหมว่าตั้งแต่ตอนจบแล้วเนี่ยเปลี่ยนมากี่ชุดแล้ว
ตอนนี้เหรอคะเพิ่งเห็นพี่เก๋ลงว่าประมาณร้อยสิบห้ามั้งค่ะ
เราดีใจไหมหลายคนชมแล้วเขาก็แต่งเป็นโค้
เป็นไวรัล
น่ารักมากเลย เก่งกันนะคะเพราะมันร้อน เนี่ยมันมันร้อนพอสมควรค่ะก็ก็ขอบคุณมากๆกับเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์เรื่อยๆค่ะน่ารักมากๆเลย
ความรู้สึกที่แบบเออคนตามรอยเราตามรอยละครแต่งตัวเหมือนอนงอะไรอย่างเงี้ย
สถานที่ที่
ชอบค่ะจริงๆอยากไปทำบ้างแต่ว่ายังไม่ว่างแต่ว่าจริงๆถนนถนนแถวๆนั้นมันสวยมากๆด้วยค่ะ
โอเค
อนงกำลังจะไป
จะจบแล้ว
จะจบแล้วฝากหน่อย
ฝากด้วยนะคะหนึ่งในร้อยนะคะ อีก สองวันจะจะอวสานแล้วค่ะ ก็เหลือแค่สองตอน ฝากด้วยนะคะฝากอนงกับคุณพระด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ย่า
ย่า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 ถอยหลังนิดนึงย่าถอยหลังนิดนึงไว้ไม่ได้แล้วไม่ได้อ่านี่นี่นี่เอากล้องไปเอากันเลยลูกเดี๋ยวเอาขึ้นไปลอยกระทงต่อ
โอ้โหพี่อ๊อฟเลิกกับใครอะครับ
พี่ออฟเธอต้องถ่ายเผื่อฉันนะ
เผื่อแล้วเรียบร้อย
แนวแนวตั้งแนวนอนฉันทำหน้าที่ช่วยญาญ่าก่อนตอนนี้
พี่ย่าเดี๋ยวฝากนะคะ
กลางหน่อยจ้า
เอากล้องกลางก่อน
ย่ากล้องนี้หน่อยย่าจ๋า ย่าจ๋าย่าย่า
รีบไปดูหัว
ย่าจ๋าสีแดงข้างขวาหน่อยจ้าสีแดง
ญาญ่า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 ต้องพี่หน่อยครับ
ถ่ายอย่างพี่เบิร์ดถ่ายอย่าง
หาไปเจอกล้องนี้
พี่ย่าค่ะ
พี่ย่าพี่ย่า
เพอเพอเพอเอามองสายตาเลยค่ะสายตา
ต้นเลยจะดูจ้า
ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้นะครับพี่ย่าโอเค
มาถึงที่ครับผมหนึ่งสองสาม
พี่ย่าพี่ย่า
พิมพ์ชื่อไม่ต้องพูดพิมพ์ใช่ไหม
ไม่ได้บอก
ญาญ่าญาญ่าญาญ่าถ้าไม่สะดวกชื่อลูกสะดวกสองตัวพรุ่งนี้พี่หน่อย
สามหัว
พี่หวยเอาพิมพ์มาก่อนเลยนะพิมพ์
เอาเร็ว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 